ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของครูณิชา
งวดวันที่ 26 ธันวาคม 2568 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ เลขชอบมาก 47 เจาะ 40 07 41 และ 30 ชุด 3 ตัวลาวพัฒนางวดนี้ 347 และ 307 ตัวกัน 44 และ 77
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย ครูณิชา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ